สวัสดีครับ บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ ของยี่ห้อ Jet Diver นะครับ โมเดล NWTH นะครับ NWTH นะครับผมเครื่องชั่งนะฮะโครงสร้างนะครับทำมาจากพลาสติก ABS อย่างดีนะครับ จานชั่งนะครับทำด้วยสแตนเลสนะครับ ขนาด 210คูณ190 มิลนะครับ จอแสดงผลนะครับ แสดงผลด้วยตัวเลข LCD สีดำนะครับ สูง 20 มิล พร้อมไฟ backlight สีเขียวนะครับ มีฟังก์ชันนะครับ นับจำนวนแทน zero นะครับผม หรือ มีฟังก์ชันเพิ่มเติมครับ มีโหมดในของประหยัดพลังงานนะครับ ปิดเครื่องเองนะครับ เมื่อไม่ใช้งานต่อเนื่องนะครับ สามารถใช้ถ่านไฟฉายได้นะครับ รุ่นนี้ ถ่านไฟฉายตรงนี้นะครับ ขนาด C นะครับ ใช้ถ่าน 4 ก้อนนะครับ หรือจะใช้อะแดปเตอร์ ต่อไฟตรงก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ เหมาะสำหรับใช้ชั่งสิ่งของทั่วไปนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ ขอบคุณครับ